ปี สองพันยี่สิบหก โตโยต้าได้เปิดตัว Land Cruiser FJ รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความแข็งแกร่งและความทันสมัยในเวลาเดียวกัน รุ่นนี้ถือเป็นการกลับมาของตระกูล FJ ที่เคยสร้างชื่อไว้ในวงการรถออฟโรดทั่วโลก พร้อมพัฒนาให้เข้ากับยุคใหม่ของเทคโนโลยีและการใช้งานในเมืองได้อย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกของ Land Cruiser FJ สองพันยี่สิบหก สะท้อนถึงเอกลักษณ์ดั้งเดิมของ Land Cruiser ที่เน้นความแข็งแรงแต่ได้รับการปรับโฉมให้ดูเรียบหรู ทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้นตัวรถมีขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการขับขี่ในเมืองแต่ยังคงสมรรถนะในการลุยทางวิบากได้อย่างยอดเยี่ยม กระจังหน้าทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่พร้อมโลโก้โตโยต้าโดดเด่นอยู่กลางรถกันชนหน้าหลังแบบถอดได้ช่วยให้พร้อมสำหรับการใช้งานหนักในทุกสภาพถนน และล้ออัลลอยขนาดใหญ่เพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้เรียบง่ายแต่แฝงด้วยความหรูหรา วัสดุภายในเป็นแบบทนทานเหมาะกับการใช้งานสมบุกสมบันเบาะหนังคุณภาพสูงพร้อมการเย็บตะเข็บสีเทาแผงคอนโซลกลางติดตั้งจอสัมผัสระบบ Infotainment รุ่นใหม่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แผงควบคุมถูกจัดวางให้ใช้งานสะดวก ตอบสนองสไตล์การขับขี่แบบออฟโรดได้อย่างมืออาชีพ อีกทั้งยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนเพื่อความสบายของผู้โดยสารทุกที่นั่ง ในด้านขุมพลัง Land Cruiser FJ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดเจ็ด ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิด สองร้อยสี่สิบหก นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Part Time สี่ ดับเบิลยู ดี เพื่อให้การลุยทุกเส้นทางเป็นไปอย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นถนนเมืองหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทายที่สุด โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Toyota Land Cruiser FJ คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่พร้อมทั้งความหรูหรา ความทนทานและสมรรถนะที่เหนือชั้นเป็นการกลับมาของตำนานที่พร้อมสร้างประสบการณ์ใหม่แห่งการผจญภัยอีกครั้งบนท้องถนนของโลกยุคใหม่ เมื่อมองจากด้านหลัง Toyota Land Cruiser FJ สองพันยี่สิบหก จะเห็นได้ชัดถึงเอกลักษณ์ของรถออฟโรดสายลุยที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เส้นสายของตัวถังดูแข็งแรงและทรงพลัง ฝากระโปรงท้ายแบบเปิดด้านข้างให้ความรู้สึกคล้ายรุ่นคลาสสิกในตระกูล FJ แต่ได้รับการปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัยมากขึ้น โลโก้โตโยต้าตัวใหญ่พาดอยู่กลางประตูท้ายบ่งบอกถึงความภาคภูมิใจในตำนานแห่ง Land Cruiser ได้อย่างชัดเจน สิ่งที่โดดเด่นที่สุดด้านหลังคือ ล้ออะไหล่ติดตั้งบนประตูท้ายซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถสายลุยเพิ่มทั้งความเท่และความสะดวกในการใช้งานจริง ยางสำรองถูกติดตั้งด้วยโครงเหล็กแข็งแรง พร้อมฝาครอบลายโลหะด้านข้างที่เข้ากับสีตัวรถ สีเทาเมทัลลิกทำให้ภาพรวมของด้านหลังดูดุดันแต่หรูหราไปพร้อมกัน กันชนหลังเป็นวัสดุแบบทูโทนมีทั้งส่วนโลหะและพลาสติกเสริมแรงเพื่อรับแรงกระแทกในขณะลุยเส้นทางวิบาก ไฟท้ายเลดทรงเหลี่ยมแนวนอนถูกออกแบบให้เรียบแต่มีเสน่ห์สไตล์มินิมอล ให้ความรู้สึกคล้ายรถคลาสสิกแต่แฝงด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เมื่อติดสว่างในเวลากลางคืนจะให้แสงคมชัดและสว่างอย่างมีเอกลักษณ์ เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและพื้นที่ทุรกันดาร นอกจากนี้บริเวณด้านหลังยังมีกล้องถอยหลังความละเอียดสูงและเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางเพื่อช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการจอด ระบบไฟเบรกดวงที่ สาม ติดตั้งไว้เหนือกระจกหลังอย่างลงตัว เสริมด้วยที่ปัดน้ำฝนหลังแบบซ่อนสายตา เพื่อความเรียบหรูของดีไซน์โดยรวม เมื่อมองจากมุมต่ำจะเห็นช่วงล่างและโครงแชสซีที่แข็งแรงแบบ Body on Frame ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Land Cruiser มานานโครงสร้างนี้ช่วยให้รถทนทานต่อแรงบิดและแรงสั่นสะเทือนได้ดี เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการลุยภูเขา ทะเลทรายหรือพื้นที่ขรุขระทุกประเภท โดยสรุปด้านหลังของ Toyota Land Cruiser FJ สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิก ความแข็งแกร่งและความหรูหราได้อย่างลงตัวทุกองค์ประกอบ ตั้งแต่ไฟท้ายไปจนถึงล้ออะไหล่ถูกออกแบบให้สื่อถึงจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยและความมั่นใจในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะจอดอยู่ในโชว์รูมหรูหรือออกสู่ถนนสายโหด รถคันนี้ยังคงสะท้อนความเป็นตำนานที่ไม่เคยตายของ Land Cruiser ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่ออเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสารของ Toyota Land Cruiser FJ สองพันยี่สิบหก จะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของความแข็งแกร่งที่ผสานเข้ากับความทันสมัยอย่างลงตัว โตโยต้าตั้งใจออกแบบภายในให้สะท้อนถึงจิตวิญญาณของรถออฟโรดที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง แต่ยังคงให้ความรู้สึกพรีเมียมเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ หุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงสีดำตัดด้วยด้ายสีเทาให้ความรู้สึกเท่และแข็งแรง เบาะคู่หน้าปรับด้วยระบบไฟฟ้ารองรับสรีระได้ดีแม้ในเส้นทางขรุขระ ส่วนเบาะหลังสามารถพับแยกได้ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อต้องเดินทางไกล วัสดุภายในทั้งหมดถูกเลือกให้มีความทนทานต่อสภาพอากาศและการใช้งานหนัก เพื่อให้เหมาะกับรถออฟโรดในตำนานคันนี้อย่างแท้จริง แผงคอนโซลหน้าได้รับแรงบันดาลใจจากดีไซน์ดั้งเดิมของ FJ แต่ถูกปรับให้เข้ากับยุคใหม่ด้วยเส้นสายที่ดูเรียบแต่ทันสมัย ติดตั้งหน้าจอสัมผัสระบบ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทาง จี พี เอส แบบ สาม มิติปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่ใช้งานง่าย แม้ขณะสวมถุงมือซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ขับขี่สายลุยชื่นชอบเป็นพิเศษ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้าน หุ้มหนังพร้อมแถบโลหะขัดมันเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมในทุกการจับ ระบบเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อก ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วอุณหภูมิและโหมดการขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถปรับได้ตามสภาพเส้นทาง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่วยให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารสามารถเลือกอุณหภูมิที่ต้องการได้อย่างอิสระ นอกจากนี้ยังมีช่อง ยู เอส บี และช่องชาร์จไร้สายสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงระบบเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล ที่มอบประสบการณ์ฟังเพลงระดับพรีเมียม แม้จะเป็นรถที่เน้นความสมบุกสมบัน แต่ภายในของ Land Cruiser FJ สองพันยี่สิบหก กลับให้ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกลในพื้นที่ทุรกันดาร ทุกองค์ประกอบของห้องโดยสารถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจและเพลิดเพลินในทุกการเดินทาง นี่คือการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบของความหรูหราและความแกร่ง ในสไตล์ Land Cruiser อย่างแท้จริง หัวใจสำคัญของ Toyota Land Cruiser FJ สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งสมรรถนะและความทนทานในทุกสภาพถนน โตโยต้าเลือกใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบขนาด สองจุดเจ็ด ลิตร ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์วที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิด สองร้อยสี่สิบหก นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและการลุยทางออฟโรดสุดโหดได้อย่างมั่นใจ ระบบส่งกำลังจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่มีการตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวล ผู้ขับสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างต่อเนื่องแม้ในขณะขับบนเส้นทางลาดชันหรือพื้นทราย ระบบ Part Time สี่ ดับเบิลยู ดี ช่วยให้เลือกโหมดการขับเคลื่อนได้ตามสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับแบบ สอง ล้อเพื่อประหยัดน้ำมันหรือแบบ สี่ ล้อเพื่อเพิ่มแรงยึดเกาะในสภาพถนนลื่นหรือลาดชัน ภายใต้ฝากระโปรงหน้าเครื่องยนต์ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบในห้องเครื่องที่ออกแบบให้ระบายความร้อนได้ดี มีฝาครอบเครื่องยนต์โลโก้โตโยต้าสีดำด้านเพิ่มความสปอร์ตและทันสมัยระบบหล่อเย็นได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อรองรับการทำงานในอุณหภูมิสูง โดยเฉพาะเมื่อขับในสภาพอากาศร้อนหรือเส้นทางภูเขา ระบบกรองอากาศและท่อไอดีถูกติดตั้งสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อช่วยป้องกันฝุ่นและน้ำเข้าสู่เครื่องยนต์ในสภาพออฟโรดที่สมบุกสมบัน อีกจุดเด่นของ Land Cruiser FJ สองพันยี่สิบหก คือการดูแลรักษาง่ายและประหยัดเชื้อเพลิง แม้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่แต่โตโยต้าได้ปรับจูนระบบจ่ายน้ำมันและหัวฉีดให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้การเผาไหม้สมบูรณ์ลดการปล่อยไอเสียและช่วยประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่ารุ่นก่อนๆประกอบกับระบบกันสะเทือนและโครงสร้างแชสซีแบบ Body on Frame ที่รับแรงบิดจากเครื่องยนต์ได้ดี ทำให้รถคงความมั่นคงแม้ในขณะขับผ่านพื้นที่ขรุขระ เสียงเครื่องยนต์ของ FJ รุ่นใหม่นี้ถูกปรับให้มีโทนทุ้ม หนักแน่นให้ความรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง เป็นเอกลักษณ์ของรถออฟโรดแท้ที่ยังคงกลิ่นอายของความดิบแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยรวมแล้วเครื่องยนต์ของ Toyota Land Cruiser FJ สองพันยี่สิบหก คือหัวใจแห่งพลังที่ผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความประหยัดและความทนทานเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่พร้อมพาไปได้ทุกที่ จากถนนในเมืองจนถึงยอดเขาที่ไกลสุดสายตา นี่คือ เครื่องยนต์แห่งตำนานที่เกิดมาเพื่อการผจญภัยอย่างแท้จริง